เอาละนะครับผมยังไง สวย เอาละ scatter ยังไงนะครับผม3ตัวแล้วนะตัวที่4ยังไงโว้ย free game ลงคนดู ไอ้เจ้า โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยอง พาปั่นนะคนดูนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนะฮะสาวถ้ำนั่นเองนะครับผมคนดูทุกท่านนะฮะ มาเดี๋ยวลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมกับทุน90 บาท จะได้หรือเปล่านะคนดูนี่ครับผมก็ไปลุยกันนะครับผม เอาแล้วนะฮะคนดูสาวถ้ำ <laughs> เอายังไงนั่นแหละสวยคนดู เฮ้ยไม่คิดว่าจะเงียบขนาดนี้มาพูดปุ๊บก็แตกปั๊บงงไม่ไกลตาแตกกันเลยทีเดียวนี่ครับผมมาดู โบบากันไป โบบากันไปนี่ครับผมดูว้ายมาดิครับผมคิวสวยหลังกระดานไปครับผมโอ้โห บึ้มสวย อย่างนั้นแหละครับ สวยโอ้โห รัวเกิน โบไปอีกครับผมสวยเลยเนี่ยฮะท่านผู้ชมทุกท่านโอ้โห รัวเลย โอ้โห รัวจัด โอ้โหคอมโบนรกจัดเลยคอมโบนี้ ไปเรื่อยๆกันนะครับผมคนดูทุกท่านนะฮะ เรื่อยๆกันไปนะครับผม471 บาทนะครับผมคนดู เอาละนะครับผมยังไงสวย เอาละ scatter ยังไงนะครับผม3ตัวแล้วนะตัวที่4ยังไงโว้ย free game ลงคนดู ไอ้เจ้า เอาแค่นั้นแหละครับผม สวยดี โอ้โหจบจัด combo เดียว บึ้มสวย มายังไง โอ้โห โบบากันอีกรอบนะครับผม มาเหลือ2ปีสุดท้าย เอาแล้วนะครับผมมาดู ก็โอเคนะครับผมสำหรับฟรีเกมจ่ายมาทั้งหมดเท่าไหร่คุณดู68 บาทโอ้โหเย็ดเค โอ้โหจ่ายกูอย่างเยอะเลยเพื่อน เอาดี มายังไงนี่ครับผมไหลนอกนี่ครับผมโบบากันไป โบบากันไปนี่ครับผม โบบากันไปนี่ครับผม โอ้โหแล้วดอกนี้คมคม คมคม1,400โอ้ย เกินต้านจริงๆอะนะสาวถ้ำนะครับผมลันจัดเลยนะครับผม แต่อีกแล้วนะครับผมมาดูนะฮะสวยๆ รางวัลไม่กะนะครับผมโอ้โหอันนี้ 1,695 บาทนะครับผม โอเคครับผมคอมโบสวยๆ อุย มา เขียวต้องเข้า สวยขอดู very good โอ้โห โอ้โห ก็โอเคละกันนะครับผมสำหรับสาวถ้ำทุน90 บาทก็ได้มา 2,100 กว่าบาทเลยนะครับผมดูก็คุ้มแล้วนะสำหรับวันนี้สาวถ้ำนะฮะจ่ายเยอะแล้วนะครับผมทุนแค่นิดเดียวเองนะฮะใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดี ครับ